สวัสดีค่ะ พบกับชิงนะคะกับรายการชิ้งชิมมาโชว์ค่ะ รายการนะคะที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชิมอาหารต้นตำรับ แล้วกลับไปทำที่บ้านด้วยตัวเองค่ะ และตอนนี้นะชิงก็ยืนอยู่ที่ร้านอาหารจีน Chyna นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรมเซ็นทราเซ็นทรัลสเตชันแบงคอกค่ะ อยู่ตรงสถานีหัวลำโพงนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆรีบตามชิงเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้เชฟจะเตรียมอะไรไว้รับรองเราค่ะ
Whatever I do, wherever I go, the sky above and
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ ชิงก็นั่งอยู่ในร้านอาหารจีน Chyna และและก็นั่งอยู่กับ Executive Chinese Chef นะคะ คนเก่งพี่วิลานั่นเองวิลาคะร้านอาหารแห่งนี้นี่สวยงามมากเลย
ครับ
ใหญ่โตโออามาก เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพิ่งจะเปิดได้เดือนที่หกเอง
พี่ เพิ่งเดือนที่หกเอง
นะครับสำหรับห้องอาหารจีนเรานะครับ
อืมแล้วเมนูที่เป็น signature ของที่นี่ล่ะคะ
เมนู signature ของเราที่นี่นะครับเป็น appetizer ก่อนแล้วกันเนาะสลัดกุ้งทอดวาซาบิที่วางบนโต๊ะเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง signature ของเราด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อ แต่งจานได้แบบว่าเก๋พูดไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเหมือนกันเนาะ
ครับ
อันนี้คือเชฟเป็นคน
เป็นคนคิดครับ
คิดขึ้นมาเองเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ปลาหิมะนะครับเป็นผัดพริกเกลือนะครับเชฟก็นำปลาหิมะเนี่ยที่เป็น main course นะครับ
ค่ะ
เอามาทำเป็น appetizer นะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดีหลังจากนั้นเราก็ยังมีเป็ดปักกิ่ง
อืม
China นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่า
อืม
ลูกค้าตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับในในลักษณะของเป็ดปักกิ่งที่ทานทั่วไป
เพราะว่ามีความแตกต่างจากร้านอาหารอื่นยังไงอะคะ
นะครับ นะครับ แตกต่างที่เราใช้เป็ดที่เราคัดไซส์คุณภาพที่ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ไซส์ใหญ่
นะครับนอกจากไซส์ใหญ่แล้วไม่พอเนี่ย ตัวโตหนังกรอบนะครับซอส
หนังจะต้องกรอบกริบเลยอื
หนังกรอบมากนะครับ แล้วก็สไลด์เป็นแผ่นใหญ่ๆให้ด้วยนะครับแล้วก็
ม
นอกจากตัวหนังเป็ดที่กรอบนะครับเรายังมีซอสที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเป็นธรรมชาติเลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแป้งนะครับแป้งนี้เราทำเป็น homemade นะครับทำเองนะครับไม่ได้ซื้อมา
อืม เชฟทำเองด้วย
ใช่ครับทำเอง
พี่วิราชคะได้ยินหลายหลายเสียงเลยนะคะเขาพูดกันว่าติ่มซำของทางร้านอาหารจีน Chyna เนี่ยอร่อยเลิศรสมากเลยความพิเศษของติ่มซำที่นี่นะคะพี่วิราช
มีความแตกต่างในเรื่องของ Presentation ด้วยรสชาติด้วยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
อืม Presentation แล้วก็รสชาติแล้วก็ความสด
ครับ ถูกครับจะเน้นใช่ครับจะเน้นตรงนี้เป็นเป็นหลักเลยนะครับ
ของวัตถุดิบ ที่ร้านนี้จะมีเอ่อของหวานนะคะถึง สามสิบ เมนูเลยทีเดียว
ถูกต้องครับใช่ครับที่ไชน่าเราจะมีขนมหวานถึงสามสิบรายการด้วยกันนะครับถือว่าเป็นห้องจีนที่มีขนมหวานเยอะที่สุด
เยอะที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
เสน่ห์อะค่ะพี่ของอาหารจีนนะคะคืออะไรอะคะสำหรับเชฟวิลาสเอง
ผมมองอาหารจีนเป็นเป็นการ ฝึกวิชาด้วยและเป็นศิลปะในการทำอาหารนะครับเพราะว่า
อืมศิลปะชั้นสูงเลยใช่ไหมคะ
ใช่บางอย่างเนี่ยเราไม่คิดว่าจะเป็นอาหารได้ แต่อาหารจีนสามารถนำมาเป็นอาหารได้นะครับซึ่งขั้นตอนและวิธีการทำเนี่ยเป็นมนต์เสน่ห์ของอาหารเลยนะครับ
อืม อืม
ถือว่าเป็นอาหารชั้นสุดยอดแหละที่ที่ทำให้ผมเกิดความหลงใหลในอาหารจีนจนถึงทุกวันนี้เลยนะฮะก็ยังศึกษาอยู่เลยนะครับ
รบกวนพี่วิลาสนะคะบอกถึงความพิเศษของร้านอาหารจีนไชน่าให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านได้ทราบกันด้วยค่ะ
ครับ ความพิเศษของห้องอาหารไชน่าเรานะครับเป็นห้องอาหารจีนสมัยที่ตกแต่งในบรรยากาศที่โปร่งสบายนะครับสามารถมองเห็นวิวเยาวราชได้ชัดเจนนะครับทั้ง โซนเลยนะครับวัดไตรมิตรเองครับเยาวราชทั้งโซนกลางคืนจะเป็นวิวที่สวยมากนะครับ
อืม
นอกจากจะมีบรรยากาศที่ตกแต่งในสมัยใหม่แล้วเนี่ยเรายังมีจุดเด่นเรื่องของอาหารนะครับประเภทดิบซัมเนี่ยเรามีบริการทุกวันนะครับเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับข้อเด่นข้อดีเราเนี่ยคือจะใช้กุ้งที่สดและเด้งๆเลยนะครับนอกจากดิ่มซำแล้วนะครับเรายังมีขนมหวานนะครับมากกว่าถึงสามสิบรายการนะครับจากนั้นเรายังมีเป็ดปักกิ่งที่เป็นโมชั่นอีกหลายๆตัวเลยนะครับในเวลานี้นะครับวิธีการเดินทางนะครับง่ายๆเลยนะครับใช้วิธีการเดินทางแบบ รถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้นะครับขึ้นมาตรงสี่แยกหัวลำโพงนะครับจะมองเห็นโรงแรมเราชัดเจนเลยนะครับหรือลงทางด่วนตรงแยกพระรามสี่นะครับก็สามารถวิ่งตรงมาที่แยกหัวลำโพงได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
และก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่จะต้องมาทำให้สำเร็จในวันนี้เลย นั่นก็คือการได้เข้าไปเรียนรู้วิธีการทำอาหารนะคะ จากพี่วิลานั่นเอง
ใช่ครับ
วันนี้พี่วิลาเตรียมเมนูอะไรมาสอนชิงไหมคะ
อ่าวันนี้เชฟเตรียมเมนูไว้นะครับปลาแซลมอนอบซอสเต้าซี่นะครับ
ว้าว แค่ชื่อก็น่าสนใจมากแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆตามชิงเข้าไปในครัวกันเลยนะคะ เอาละค่ะแป๊บเดียวเองชิงก็เรียนรู้วิธีการทำทั้งสองเมนูนี้เสร็จแล้วจากพี่วิลาศวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟวิลาศมากเลยนะคะที่ให้โอกาสชิงมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารจีนด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วเพื่อนๆนะคะกลับไปรอชิงที่ครัวเลยนะเดี๋ยววันนี้จะนำความรู้ที่ได้นะคะกลับไปทำเมนูอาหารเลิศรสให้เพื่อนๆทานที่บ้านเลยค่ะงั้นเดี๋ยวตามชิงกลับไปครัวกันเลยนะคะ เอาละค่ะถึงช่วงที่สำคัญของรายการอีกช่วงหนึ่งแล้วนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ชิงจะให้คะแนนนะคะ ขออนุญาตให้คะแนนตามนี้ค่ะเรื่องรสชาติอาหารนะคะ ในเรื่องของความคุ้มค่าค่ะ และก็เรื่องบรรยากาศร้านนะคะตามนี้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของการบริการนั่นเองค่ะตามนี้เลย เอาละค่ะตอนนี้ชิงก็กลับมาถึงที่ครัวของเราแล้วนะคะร้อนวิชามากๆเลยเพราะว่าไปเรียนรู้วิชาจากเชฟวิลาแห่งภัตตาคารจีนไชน่ามาวันนี้นะคะชิงเลือกเป็นเมนูปลาแซลมอนนะคะในซอสเต้าซี่มาให้เพื่อนๆชมกันเอาละค่ะถ้าพร้อมเราก็ลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูปลาแซลมอนในซอสเต้าซี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีเวลาเข้าครัวอยู่บ้านเนี่ยก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานที่บ้านได้ค่ะแต่สำหรับเพื่อนๆนะคะคนไหนที่อยากจะไปลิ้มรสความอร่อยแบบต้นตำรับแล้วก็ก็ไปหาทานกันได้ที่ภัตตาคารจีนไชน่านะคะโดยเชฟวิราชของเราคนเก่งของเรานั่นเองค่ะงั้นวันนี้นะคะชิงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วจนกว่าจะเจอกันคราวหน้าค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย